วันนี้อยากจะมาโพสต์ rant นิดหน่อยนะพอดีเห็นโพสต์จากคนรู้จักคนหนึ่งนะที่อยู่ในเฟซผมเนี่ยนะ ก็ ใช้เวลาคนนี้ใช้เวลาหลายปีที่จะมาอยู่อเมริกานะผมรู้จักเป็นการส่วนตัว ใช้เวลาหลายปีทีเดียวที่มีอยู่ในอเมริกานะเคยถูกส่งกลับไปแล้วครั้งหนึ่งนะก็ยังตะเกียกตะกาย เพราะว่าอยู่ในกะลาชีวิตไม่ไปไหนนะก็เลยตะเกียกตะกาย จนกลับมาอยู่อเมริกาจนได้ แต่มาคราวนี้มาแบบหลบๆซ่อนๆนะ จนกระทั่งวีซ่าใกล้จะหมด ไม่มีทางไปก็เลยต้องจำใจนะกระโดดคว้าหาผัวไว้ก่อนนะ หาผัวไว้ก่อน ไม่รู้จักกันหรอกนะเจอกันครั้งแรกใน Facebook ก็แม่งเอาเลยนะนัดเจอกันแต่งงาน นะไม่รู้เป็นใครมาจากไหนหัวนอนปลายตีนยังไงก็ไม่รู้แม่งจะคว้าไว้ก่อนนะก็ไปได้ผัวอยู่ ต่างรัฐ นะ จนในที่สุดก็มีชีวิตอยู่ในอเมริกานะตะเกียกตะกายพยายามที่จะ ทำงานนะสร้างชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นนะ วันนี้กูเห็น แม่งโพสต์ออกมาในเฟซนะกูอยากจะพูดนิดหน่อยเพราะว่าคิดว่าคนนี้ไม่ใช่เป็น unique ไม่ใช่เป็นคนที่ unique อะไรมากมายคงมีอีกเยอะนะที่พวกเป็นสลิ่มจากกาลาแลนด์ที่แม่งมีลักษณะท่าทีทัศนคติแบบนี้เพราะฉะนั้นกูอยากจะพูดกับพวกมึงทุกคนเนี่ยนะเพราะว่ากูเห็นพวกมึงออกมาโพสต์เนี่ยนะ มีชีวิตอยู่เมืองนอกชีวิตที่ดีกว่านะตอนอยู่ในกะลาเหี้ยนะ แต่ว่ามึงออกมาโพสต์บอกว่า ชีวิตนี้ช่างโชคดีเหลือเกินนะที่เกิดมาได้เกิดมาเป็นคนไทยนะในทำนองชีวิตนี้โชคดีเหลือเกินเกิดมาเป็นคนไทยได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อ ยังไงไอ้เหี้ยแม่กูฟังแล้วกูบอกตรงว่า หมั่นไส้ชิบหายเลยกูโคตรหมั่นไส้พวกมึงจริงไอ้ความดัดจริตของพวกมึงเนี่ยนะไม่มีที่ไม่มีขอบเขตจริงๆ มึงดีใจที่เกิดมาเป็นคนมึงดีใจที่เกิดมาในกาลาแต่มึงใช้เวลาเป็นปีๆนะ5 ปี ที่จะขวนขวายตะเกียกตะกาย ออกมาจากรูกะลานะ ได้มีโอกาสได้แจว banana boat มาอยู่เมืองนอกมาอยู่ในอเมริกา กูไม่ได้บอกว่าอเมริกา perfect นะ แต่กูหมั่นไส้พวกมึงอะนะที่ มึงพยายามใช้เวลาตะเกียกตะกายพยายามดิ้นรนอย่างสิ้น เพื่อจะเล่นหลุดออกมาจาก ไอ้ความระยำอัปรีชีวิตที่วนเวียนอยู่ใน ในกะลาของมึงเนี่ยนะ พวกมึงเนี่ยเหมือนกับอะไรมันมึงไอ้พวกเม็กซิกันน่ะนะ ไอ้พวกเม็กซิกันที่กูเห็นเขามาเดินอยู่ในประเทศนี้ที่ออกมาเดินประท้วงเนี่ยนะแล้วก็โบกธงเม็กซิโกเนี่ยนะ เนี่ยออกมาโบกธงเม็กซิโกบอกว่าโอ้โหเม็กซิโก number one เม็กซิโก number one เม็กซิโก number one พวกมึงมาอยู่ทำเหี้ยอะไรใน LA ฮะพวกมึงมาอยู่ทำไมในอเมริกาเนี่ยมึงมาทำงานอยู่ในอเมริกาทำไม มึงก็แพ็คกระเป๋ากลับบ้านไปดิฮะ พวกมึงสลิ่มก็เหมือนกันนะกูเห็นนะท่าทีดัดจริตของพวกมึงเนี่ยนะคือกูเข้าใจนะมึงอยู่ในเมืองนอกนะมึงถ้ามึงอยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะแล้วมึงออกมาเลียกระโปกเจ้าเนี่ยนะ กูเข้าใจนะเพราะว่าอยู่เมืองไทยถ้าแม่งไม่เลียกระโปกเจ้าแม่งอยู่ยากนะเพราะควายมันเยอะนะควายมันเยอะถ้าควายมันทำอะไรก็ต้องทำตามควายนะเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามกูเข้าใจตรงนี้นะกูเข้าใจตรงนี้นะเพราะว่ามึงส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีความสามารถเป็นของตัวเองนะทำอะไรจะต้องพึ่งเพื่อนฝูงทำอะไรจะต้องพึ่งเจ้านาย You don't have the individual ability to do anything, to achieve anything on your own, yeah? You gotta fucking depend on everybody. กูเข้าใจตรงนี้กูเข้าใจนะ แต่มึงมาอยู่ในเมืองนอกเนี่ยนะชีวิตในเมืองนอกกูถามมึงจริงๆนะ ฮะ พวกเจ้าเนี่ยมันมาทำอะไรให้พวกมึงในเมืองนอกนะเวลาพวกมึงไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านไม่มี no fucking rent money เนี่ยนะ ไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านไม่มีเงินไปซื้อ grocery เนี่ยนะ เจ้ามันให้เงินมึงเหรอวะฮะ มันให้เงินมึงเหรอ กูเข้าใจถ้ามึงอยู่เมืองไทยมึงยังโอเคมึงพยายามที่จะ project ตัวเองว่าเป็นกูเป็นลูกที่กตัญญูต่อพ่อหลวงนะเพราะฉะนั้นสังคม ควรจะเห็นใจกับพวกมึงควรจะให้งานมึงทำกูเข้าใจตรงนี้นะ But over here in America ในอเมริกา nobody gives two flying fucks about you. No, nobody gives a shit about your Thai politics. ไม่มีใครก็สนใจเลยว่ามึงจะเลื้อยคลานกันขนาดไหนมึงเข้าใจไหม แล้วกูเข้าใจเวลามึงโพสใน Facebook ของพวกมึงเนี่ยนะ มึงต้องการให้คนที่มึงรู้จักในเมืองไทยเนี่ยเห็นว่ามึงเนี่ยเป็นโอ้โห กูนี่เป็นคนดี I'm such a fucking good person เพราะว่ากูรักพ่อหลวง กูบอกอะไรให้พวกมึงอย่างนะ ไม่มีใครที่ไหนในกาลาที่มึงจะช่วยมึงได้มึงเข้าใจไหม แล้วมึงตกอับมาอยู่ในอเมริกามึงเขาไม่ได้ส่งเงินมาให้มึงกินให้มึงใช้นะ มึงก็ต้องดิ้นรน กูไม่เข้าใจไอ้ลักษณะของมึงไอ้ลักษณะเลื้อยคลานของพวกมึงในเมื่อไหร่จะเลิกกันสักทีนะ นะ มันไม่ทำให้ชีวิตพวกมึงดีขึ้นนะ เข้าใจไหมมีแต่เรื่องไร้สาระ เรื่องไร้สาระ อันนี้ this is what you guys are good at นะ นี่เป็นเหตุที่กูบอกตรงว่ากูแล้วกูเจอคนไทยในอเมริกาเนี่ยกูบอกตรงว่า กูโคตรเอียนเลยนะแม่ง โคตรเอียนไอ้พวกเรื่องไร้สาระพวกนี้กูโคตรเอียนพวกมึงเลยบอกตรง มาปั้นหน้าใส่กัน มึงอยู่ในอเมริกาหนึ่งไม่รู้ไงว่า nobody here gives a shit กับของพวกนี้นะ มันไม่มีกูถ้ามึงยังมีความหวังอยากจะวันหนึ่งข้างหน้ากลับไปอยู่ กลับไปเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่ในกะลาเหี้ยบ้านมึงนะบ้านพ่อมึงนะ โอเค กูเข้าใจตรงนี้นะ เพราะว่ามึงยังไม่อยากจะ burn the bridge ยังไม่เผาสะพานทิ้งนะยังต้องการเลื้อยคลานให้ชาวบ้านเขาเห็นอยู่มึงเข้าใจ แต่มึงเลือกที่จะมาอยู่ในอเมริกามาตั้งรกรากในอเมริกา มันเป็น citizen แล้วของอเมริกา ลูกหลานมึงโตที่นี่นะมึงไม่มีวันที่จะกลับไปอยู่ในกะลาอีกต่อไปแล้ว แล้วกูถามหน่อยแล้วมึงจะเลื้อยไปทำเหี้ยอะไรเล่าฮะ หรือว่ามันเป็นสันดานละฮะมันเป็นสันดานของพวกมึงไงฮะ อย่าดัดจริตกันให้มากเหี้ยนะ ถ้ามึงรักเมืองไทยมากนะ ถ้ามึงโอ้โห โอ้ กูโชคดีเหลือเกินที่อยากจะได้เป็นคนไทยเนี่ยกูเป็นคนไทยนี่กูโชคดีเหลือเกิน ชาติหน้าตายไปอีก100ชาติขอให้กูกลับมาเป็นคนไทยอีกเหมือนเดิมนะ กูว่ามึงแพ็คกระเป๋านะ ไปหาเรือ banana boat แจวกลับบ้านมึงไปนะมึงไม่ต้องมาอยู่หรอกในอเมริกา Fuck yourself, man. Go fuck yourself.